แม่หนุ่ม ศรรามเสียชีวิตแล้ว น้องวีจิเดินกุมมือคุณพ่อส่งคุณย่าเป็นครั้งสุดท้าย ถือว่าเป็นเรื่องเศร้าที่สุดในชีวิตอีกเรื่องหนึ่งสำหรับพระเอกรุ่นใหญ่ หนุ่ม ศรราม เทพพิทักษ์ หลังจากที่สูญเสียคุณแม่มยุรีเทพพิทักษ์หรือมยุรีศรีสินอุไร ไปอย่างสงบ ล่าสุด หนุ่ม ศรรามนั้นก็ได้เขียนข้อความที่กลั่นออกมาจากหัวใจว่า ส่งหม่าม้าสู่สัมปรายภพที่ดี เหนื่อยมาทั้งชีวิต นอนพักให้สบาย คุ้มครองผมกับวีจิด้วยนะครับ กราบขอโทษที่ไม่ได้แจ้งให้ทราบ เนื่องจากความประสงค์ของหม่าม้าครับผม ด้วยความเคารพครับผม ท่ามกลางเหล่าบรรดาแฟนคลับก็มาร่วมแสดงความเสียใจกับการสูญเสียในครั้งนี้กันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ ขอร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัวเทพพิทักษ์ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ